นะคะก็คืออย่างที่รู้ว่าวันนี้ค่ะ สุขก็ตื่นเช้านิดนึงเพราะว่าจะมีการเอ็กซเรย์ปอดค่ะ แม่ประธานอสมก็เลย เอาผักนะคะต่างๆมาให้สุขแล้วก็ไลน์บอกสุขว่า กินข้าวที่รพสตได้เลยนะแม่เอาข้าวมาให้อย่างนี้ค่ะอสมที่นี่เขา มีจิตใจดีมีน้ำใจดีมากเลยค่ะสุขซาบซึ้งใจมากเลยค่ะก็มีข้าวเหนียวนะคะ มีข้าวเหนียว มีพวก ผักต้มนะคะผักต้มก็จะเป็น มีทั้งข้าวเนี่ยเป็นถุงมานะมี หน่อไม้ต้มนะคะ แล้วก็มีเป็นพวกผักต้มแล้วก็มีแจ่วใส่ถุงมานะคะ ที่สำคัญยังไม่พอนะคะมีพวกแกง มี เป็น แกงส้มนะคะชะอมทอดแล้วก็มีไข่ทอดค่ะ แล้วก็มีผักสดด้วยค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็เป็นวันที่จะมีการเอ็กซเรย์ปอดให้กับผู้มีความเสี่ยงนะคะที่จะเป็นความผิดปกติของปอดนะคะก็คือเป็นโครงการเกี่ยวกับโรควัณโรคค่ะ ก็คือเราจะเอากลุ่มเป้าหมายที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดโรควัณโรคมาเอ็กซเรย์ปอด ยกตัวอย่างเช่นคนที่ควบคุมน้ำตาลไม่ได้ คนที่เป็นผู้สัมผัสร่วมบ้านกับผู้ป่วยวัณโรคย้อนหลังห้าปีนะคะคนที่เป็นโรคเบาหวานที่ควบคุมไม่ได้คนที่เป็นโรคเกี่ยวกับ ปอดนะคะโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังโรคหอบหืดโรคมะเร็ง แล้วก็เป็นพวกโรคไตค่ะ โรคต่างๆเหล่านี้ค่ะเราก็จะเอามาเอ็กซเรย์ปอดนะคะวันนี้นัดกันไว้ที่อบต.ปากช่องนะคะจำนวนสามร้อยยี่สิบสองคนในจำนวนนี้เป็นคนที่อยู่ในส่วนรับผิดชอบของรพสต.ของสุขเนี่ย ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบสามคนค่ะ วันนี้นะคะเดี๋ยวสุขก็จะพาทุกคนไปดูบรรยากาศการเอ็กซเรย์นะคะแล้วก็จะให้ดูน้ำจิตน้ำใจของอสมแม่แม่อสมนะคะก็มาช่วยลงทะเบียนนะคะ ตอนนี้ก็เวลาเจ็ดโมงครึ่งเดี๋ยวสุขก็จะเดินทางค่ะเดินทางคือมันไม่ไกลก็คือเดินข้ามถนนไปนะคะที่อบต.ปากช่องเพื่อที่จะไป ดูความเรียบร้อยนะคะไป จัดคิวต่างๆค่ะ แล้วสุขก็ได้คุยกับเจ้าหน้าที่ที่รถโมบายเอ็กซเรย์นะคะข้อแนะนำในการเอ็กซเรย์ก็คือในเรื่องของเสื้อผ้าการใส่เสื้อผ้าเนี่ยจะงดงดนะคะการใส่เสื้อผ้าที่มีกระดุมถ้าเป็นผู้หญิงก็ให้ถอดชุดชั้นในค่ะหรือใส่ชุดชั้นในที่ แบบไม่มีตะขอไม่มีอะไรก็คือสรุปว่าถอดเลยดีกว่าค่ะถอดชุดชั้นใน แล้วก็พวก ห้อยห้อยคอพวก พระต่างๆสร้อยคอต่างๆนะคะ พวกเข็มขัดของผู้หญิงที่จะผู้สูงอายุเขาก็จะ คาดเข็มขัดมาสูงนะคะ พวกผ้าซิ่นสูงก็คือมันจะอยู่ใกล้กับส่วนของหน้าอกก็เลยไม่ให้ใส่นะคะสำหรับผู้ชายใส่ได้ผู้ชายบางทีเขาก็ใส่ตรงนี้นะคะ ก็เป็นส่วนที่ จะไม่โดนแผ่นจะไม่โดนรังสีอยู่แล้วนะคะ ก็เลยไม่ต้องถอด เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราไปดูการเอ็กซเรย์ปอดด้วยกันเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดลงทะเบียนนะคะ จะมีแม่แม่อสม มาช่วยลงทะเบียน มอบบัตรตอนนี้จุดลงทะเบียนกำลังยุ่งเลยนะ
แป้ง แม่จะอยู่ทางนั้น
อสมกำลังทำงานอย่างขมักเขม้นนะคะ ทุกคนกำลังมาลงทะเบียนกันอย่างอุ่นหนาฝาคั่งแล้วนะคะ ตอนนี้ แม่มากันตั้งแต่กี่โมงแล้วคะวันนี้
หนึ่งโมง
หนึ่งโมงเช้า แต่ว่าตื่นมาตีสี่มานึ่งข้าว
งานนะกูจะ
อ่า
แต่งานกูไม่อยาก
ตอนนี้
อยากได้
รู้สึกว่าอากาศเริ่มร้อนแล้วแม่แม่อสมค่ะร้อนกันไหม ร้อนกันไหมคะ
ร้อนค่ะ ร้อนแล้วค่ะ
ร้อนแล้วค่ะ แต่ว่าก็ไม่มีเราก็ไม่มีพัดลมนะคะ แต่ก็อยู่กันได้แม่แม่อสม แม่แม่อสมบอกว่าเคยทำงานเนี่ยร้อนกว่านี้ทนได้เนาะ
ไม่เป็นไร
อันนี้ไม่เป็นไร แต่วันนี้ก็ถือว่าแดดไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะคะ ฝนตกพรำๆเสียงก็จะดังหน่อยนะเขากำลังเรียกคนไปเอ็กซเรย์กันอยู่ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นแผนกแจกเบรกนะคะ เป็นขนมและน้ำนะ แม่เอ็กซเรย์เสร็จแล้วสิคะ เสร็จแล้วโอเค รับขนมแล้วค่ะ รับ ขนมแล้วก็น้ำกลับบ้านได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็ทุกคนก็กำลังเตรียมรอขึ้นรถเอ็กซเรย์อยู่นะคะ ก็จะมีเสื้อให้เปลี่ยนด้วยค่ะ ก็เป็นเสื้อที่รถเอ็กซเรย์เขาเตรียมมาให้เปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ กรณีผู้หญิงที่ไม่เรียบร้อย และนี่ก็คือ รถโมบาย ใช้สำหรับการเอ็กซเรย์ปอดนะคะ โดยจะมีการเรียกชื่อเข้ารับการเอ็กซเรย์ตามคิว และมีการสำรวจเครื่องแต่งกาย ก่อนที่จะได้รับการเอ็กซเรย์ทุกคน เพื่อตรวจสอบให้แน่ใจว่า ไม่มีการสวมใส่พระ ไม่มีการสวมใส่เข็มขัดที่สูงเกินไป ไม่มีการใส่เสื้อผ้าที่เป็นกระดุม สำหรับผู้หญิง สำรวจการใส่ชุดชั้นในที่ไม่มีตะขอนะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศภายในรถเอ็กซเรย์ ก็จะมีเจ้าหน้าที่จำนวนสองคน โดยหนึ่งท่านทำการ กดคอมพิวเตอร์ และอีกหนึ่งท่านทำการจัดท่าทางให้เหมาะสมสำหรับการเอ็กซเรย์ค่ะ ยิ้มด้วย
ร้านไหนมึงเนี่ย
เอาน้ำด้วย ลอดทางนี้ค่ะลอดทางนี้เอาน้ำด้วยครับเออ อ่า เอาหลอดด้วยครับ เอาหลอดด้วยครับ เออโอเคเรียบร้อยกลับบ้านได้ <laughs> ถามแม่หน่อยแม่เอ็กซเรย์เสร็จหรือยัง อันนี้แม่นั่งรอญาติสิคะ รอรถมาครับอ๋อเสร็จแล้วเนาะ กินขนมอย่างเรียบร้อยแล้วเนาะ อ่าใส่หน้ากากอนามัยไว้เนาะใส่หน้ากากอนามัยไว้แม่มันสิว่าป้องกันเชื้อโรค เนาะแต่แม่แม่ก็บอกว่าใส่แล้วเป็นไรก็มันเมื่อย
มันเมื่อยก็ว่าซั่นน่ะ
มัน ค่ะวันนี้นะคะภารกิจการเอ็กซเรย์ปอดก็จบสิ้นไปแล้วนะคะวันนี้ก็ทำให้สุขได้เห็นความ น้ำจิตน้ำใจนะคะของพี่ๆอสมค่ะแต่วันนี้มันก็ราบรื่นไปนะคะทุกอย่างก็โอเคเลยค่ะ จบสิ้นไปแล้วนะคะวันนี้เสร็จที่ประมาณสิบโมงครึ่งค่ะ เสร็จสิ้นไปแล้วค่ะและก็ต้อง ขอบคุณพี่ๆอสมทุกคนนะคะที่มาทำให้งานนี้สำเร็จด้วยดีค่ะถ้าไม่มีอสมนะคะบอกเลยว่างานนี้เนี่ยยากค่ะ ทำไม่ได้แน่นอนค่ะ